เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ 26 ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนนและอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามกันครับ ณ ทัศบอล ทีวี ฟุตบอลบุนเดสลีกาที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม มี 2 คู่ คู่แรก โคโลนเปิดบ้านเสมอกับไมนซ์ 2-2 อีก 1 คู่ ยูเนียนเบอร์ลิน เปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก 0-2 และจากผลการแข่งขันเราไปต่อกันที่ตารางคะแนนบุนเดสลีกากันต่อครับ มาอัปเดตอันดับตารางคะแนนบุนเดสลีกาล่าสุด หลายๆทีมก็แข่ง 26 นัดกันไปแล้ว มีเพียงบางทีมที่แข่ง 25 นัด และ 24 นัด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูง 58 คะแนน อันดับที่ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 54 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 3 ทีมร่วมเมืองโบรุสเซียเมนเชนกลัดบัค 52 คะแนน อันดับที่ 3 อาร์เบไลป์ซิก 51 คะแนน อันดับที่ 5 เลเวอร์คูเซ่นแข่ง 25 นัด มี 47 คะแนน อันดับที่ 6 โวล์ฟสบวก 39 คะแนน อันดับที่ 7 ไฟบวก อันดับที่ 8 ชาลเก้ 04 ต่างก็มี 37 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 9 ฮอฟเฟนไฮม์ 35 คะแนน มาอัปเดตครึ่งล่างของตารางคะแนนกันต่อนะครับ อันดับที่ 10 FC โคโลนมี 33 คะแนน อันดับที่ 11 แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 31 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 12 ทีมร่วมเมืองอย่างยูเนียนเบอร์ลินมี 30 คะแนน อันดับที่ 13 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแข่ง 25 นัด มี 28 คะแนน อันดับที่ 14 เอาส์บวก อันดับที่ 15 ไมนซ์ 05 ต่างก็มี 27 คะแนนเท่ากัน แต่ต่างที่ลูกผลต่างประตู และพื้นที่โซนตกชั้น อันดับที่ 16 ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมี 23 คะแนน อันดับที่ 17 แวร์เดอร์เบรเมนยังแข่งเพียงแค่ 24 นัด มี 18 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 พาเดอร์บอร์นมี 17 คะแนน มาดูอันดับดาวซัลโวบุนเดสลีกาล่าสุดก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ บาเยิร์นมิวนิก 25 ประตู อันดับที่ 2 ติโม แวร์เนอร์ จากอาร์เบไลป์ซิก 21 ประตู อันดับที่ 3 จาดอน ซานโซ ดอร์ทมุนด์ 14 ประตู อันดับที่ 4 โรเบิร์ตไคซัน จากไมนซ์ 05 12 ประตู และอันดับที่ 5 รูเบน เฮนนิง จากดุสเซลดอร์ฟ 11 ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลบุนเดสลีกาล่าสุดจากคืนวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม ส่วนในคืนวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม ซึ่งเป็นนัดมันเดย์ไนท์ยังมีลงเตะกันอีก 1 คู่นะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามจากช่องของเราได้เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ